อยๆให้มันได้แนว
บ่เหลือขายเนาะ
บ่ขายกันจะงัวกินปลูกเลี้ยงงัวแนว
ซิกแนวบ่ ซิกแนว สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พามาดูการปลูกหญ้าซิกแนลนะครับ
พันไม้
พันธุ์ใหม่ครับโตนมีสวนยางแล้วก็มีโรงเรือนตรงนี้ นี่พันธุ์หญ้านะครับ สร้างมาแต่ไสครับนี่
มาจากเขื่อนสิรินธร
เขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีนะครับนี่นะครับ
ของมาจากครูบอม
สั่งทางออนไลน์บ่ครับมาส่งบ่
ออนไลน์
สั่งออนไลน์นะครับ
โทรศัพท์
เพิ่นขายยังไงนี่
โลละ20 บาทแล้วเขาค่าส่งพร้อม
โอ้นี่โลละ
แต่ผมก็โล5 บาท
จากต้นทางมา5 บาท
ถ้าไปเอาอยู่สวน
ถ้าไปเอาสวน5 บาทเราตอนนี้ก็ค่าส่งด้วยเพื่อนเอารถมาส่งบ่หรือยังไง
เขาก็มีรถนั่นนะรถ
บริษัทขนส่งนะครับมาส่ง
เคอรี่เขามา
นี่ครับวิธีการปลูกก็ไถคาดเหมือน ถ้าใครเคยทำนาแบบยุคเก่า คาดให้มันเป็นตมไถคาดให้มันเป็นตมอย่างนี้นะครับ เป็นโคลน
ก็โรยไว้
โรยโรยนี่เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูก ซิกแนลซิกแนลบ่
เออแนว
ซิกแนลนะครับถ้า ซิกแนลซิกแนลนี่ยายโตนกำลังโรยโรย นี่หลังฝนตกพอดีเลย ได้ตมพอดีทีแรกนึกว่า ทำนาใหม่ นึกว่าจะโลกก้าใหม่ไม่ใช่นะครับ หญ้าอันห้าห้ามันก็สิจับ
จับแบบอัตโนมัติมันก็แตกออกจับเป็นเครือขึ้นมาเลย
โอ้ คือสิหนุ่มเนาะ
นุ่มอ่อนนุ่ม
โอ้
บ่ขนบ่ขั้น
มันนี่เฮาต้องหดน้ำเป็นบ่
หดคือกันหดอาทิตย์เดียวกันนั้นยาฝนก็บ่ได้หด
นี่นะครับไถแล้วก็คาดแล้วก็โรยเลย
จังสิทำใหม่
โอ้นี่วิธีการปลูกหญ้า เป็นหญ้าพันธุ์ใหม่ แต่ผมก็ยังไม่รู้จักนะครับนี่ จากเขื่อนสิรินธรสวนโลละ5 บาท มาถึงบ้านเรารวมค่าขนส่งก็โลละ20นะครับ นี่ประมาณงานกูกลัวได้บ่ที่ปลูกนี่ ได้เนาะ
50 โลได้ดอกเครื่องไร
50 โล50 โลครึ่งไร่นะครับครึ่งไร่บ่นี่ที่ไทยไว้
เครื่องบ่
บ่ถึง
บ่ถึงดอก
อืม
สองงาน
ประมาณ2 งาน
สองงานก็เครื่องไรเนาะ
2 งานเออเครื่องไร่
ข้างกลัวนี่ล่ะ
นี่นะครับ วิธีการปลูกนี่ เงินทั้งนั้นนะครับ ที่จับเนี่ยผมจับนี่ลงซื้อมาเรียกว่าเงินเดี๋ยวไปโรยๆดู นี่เป็นเกษตรที่รุ่นบุกเบิกของหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ คืออะไรใหม่ๆก็ลองหมดนะครับ
หญ้าน้ำ
เรียกว่าเป็นครับเป็นหญ้าน้ำ เป็นหญ้าน้ำนี่ครับวิธีการปลูก ปลูกแล้วก็จะเอาท่อ PVC มาตบตบลงให้มัน
มันติดต้ม
ให้มันติดกับ ให้มันกลืนไปกับตม
ดี
เกิดดีนะครับ โอ้หญ้าพันธุ์ใหม่เดี๋ยวจะมาดูกันตอนที่มันเป็นนะครับ เนี่ยเพราะว่าทางไปนาผมพอดีมีโอกาสได้ผ่านทุกวันอยู่แล้ว จะมาดู
มาดูมาชม
มาดูมาชมได้ แล้วก็ต่อไปใครอยากได้หญ้าพันธุ์นี้ก็มาเอาที่สวนตะโตนได้นะครับ ราคาขายก็ต้องมาคุยกับตะโตนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ตอนที่มันเป็นแล้วนะครับ เดี๋ยวให้มันเป็นก่อน อันนี้ก็คือว่าจุดเริ่มต้นของ ตาโตนกับยายโตนที่ทำนะครับทั่วที่เราไถไว้นี่แหละ แล้วก็ใช้ท่อ PVC ตบตบตบลงนั่นมันก็ไป
มัน ติดตม
น้ำมันยุบมันก็แห้งกันเนาะมันนี้มันก็
น้ำมันอยู่มันก็ติดตมออกนอเลย
ติดแล้ว ประมาณจังมือเพิ่นว่าตามเพิ่นปลูกนะ
เดือนหนึ่ง
1 เดือนก็คือกินได้เลยเป็นบ่เกี่ยวได้
เกี่ยวได้ เกี่ยวได้เลย
โอ้ใช้เวลา1 เดือนนะครับถ้าต้องเร่งปุ๋ยเร่งหยังบ่
เร่งคือกันมันออกมันออกมาแล้วต้องใส่ปุ๋ย
โอ้ยูเรียเป็นบ่ใส่นี่
ยูเรียก็ได้ปุ๋ยหยังก็ได้
ปุ๋ยหยังก็ได้ใช้เคมี อันนี้มืออื่นแล้วลุยต่อบ่นั่น มือลุยต่อเป็นบ่
อื่นลุยต่อทักตลอด
โอ้นี่นะครับไถรถไถเล็กนะครับแล้วก็คาดรถไถใหญ่ที่ไม่ใช้รถไถใหญ่ก็เพราะมันลงไม่ได้นะครับ มัน โลม โคลนมันเยอะนะครับโคลนมันลึกนะครับ นี่ ปลูกหญ้า ซิกแนลนะครับ
อาจจะพันหญ้าได้มาปลูก
โอ้ดีดี
เฮ็ดหน้ามันได้ขายเสียเดียวมันก็แล้วเล็กบ่คุ้มค่านี่เขาขายเหมือนปีเลย
ตาโตนบอกว่าจะลองทำแบบใหม่ ปลูกหญ้านะครับเพราะว่าได้ขายทั้งปีทำนาได้ขายครั้งเดียว นี่คือวิธีการ คิดใหม่นะครับสำหรับเกษตรนะครับ แบบปรับให้ทันยุคทันสมัยนะครับ ให้ทันตลาดด้วย นี่นะครับ อีกเดือนหนึ่งมาดูกัน เป็นหญ้าพันธุ์ใหม่ของ ยายโตนกับตาโตนนะครับ สวนตาโตนวันนี้นะครับ ที่เรามาดู สวนวันนั้นนะครับ ทั้งพร้อมหมดแล้วนะครับ สวนทั้งมีทั้งบ่อมีทั้งโรงเรือน มีทั้งสวนยาง มีทั้งสวนหญ้า เป็นเกษตรแบบผสมผสานที่ประสบการณ์เยอะมากนะครับตาโตน แต่ก่อนก็มาทำเกษตรพอเพียงอยู่นี่นอนอยู่ทุ่งนานะครับ สวนกล้วย สวนหญ้า เลี้ยงวัว รถไถนะครับทำนา ทุกอย่างนี่คือเกษตรผสมผสานอย่างแท้จริงของหมู่บ้านนะครับ
เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียงนะครับทำกันเป็นแบบ นะครับ ตอนนี้70กว่าก็ยังทำ ตามที่แหละเพราะว่าคนเคยทำนะ เคยทำเกษตรเป็นอาชีพหลักเลยนะครับ ผสมผสานแบบนี้แหละครับนี่ เราได้เห็นวิธีการปลูกหญ้าก็ได้เห็นสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่คิดค้นแล้วก็ หาอาหารให้กับ วัวนะครับ ในการเลี้ยงวัวได้กินอร่อย แล้วก็ได้เร่ง ให้มันเติบโตเร็วด้วยนะครับสำหรับวัว ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ